ยายหนูเอาดอกไม้มาให้แล้วนะคะ
อ่ายินดีเจ้าลูก
ยายนี่ต้องใส่กี่กีบอะ
อันใส่สี่กีบก็ได้เจ้า สี่อันก็ได้ สี่จีบอีกก็ได้ แต่ถ้าสี่จีบนี่มันเป็นงาน งานบ่ใจ้มงคล เป็นงาน งานขาวดำเจ้า งานศพ งานขาวดำ ถ้าห้าจีบนี่มันจะเป็นงานมงคลเจ้า
อื
งานมงคลนี่เปิ้นเอาไปทำบุญได้หลายอย่าง
ม
เช่นทำ ก๋วยสลากเอาไปไว้แต่ก๋วยสลากเอาไป เอาไปบูชา เอาไปปูจา คือเอาไปปูจาพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทวบุตรเทวดา อันนี้เอาไปทำบุญ เอาไปบูชา เอาไปบูชาเทวบุตรเทวดา เอาไปทำให้เปิ้น เจือเจิญเปิ้นให้เปิ้นมาปกปักรักษาเฮาเอกเจ้า นี่มาประกบตัวนี้
ยายคะอันนี้ดอกอะไรอ่ะสวยจัง
อ๋อนี่ดอกแก้วลูก
อืม
อันนี้อะคะ
อันนี้ดอกชมพอเนาะ
แล้วอีกก็ประกบตัวนี้มาประกบตัวนี้มัน
แล้วใบใบอันนี้
อ๋อ
จะ
อ่ะทำไมต้องใส่ด้วย
นี่ อันนี้คือใบกุศล
เนี่ยมันจะได้ทรงนี้
ถ้าใส่แล้วก็เป็นกุศลบุญของเรานะเป็นห้องว่า
อืม
หืม
กุศลเนาะ
สวยจังหนูจะไปงานอินทขิลนะคะ
เจ้า เข้าเนี่ยมันจะได้ทรงนี้
อ่าค่ะ ยายฝากไปทำบุญตัวเนอร์
อันสองธูปสามเอเจ้า
อืมทำไมต้องเทียนสองอันนะคะ
อันอบูชาพระรัตนตรัยเอาใบเอาบูชาพระพรหมพระ
อ
อะไรอย่างแอกะเจ้า
ื ม
แล้วก็สวยสวยดอก ใส่ดอกใส่เตียนสองแล้วก็ธูปสาม เจ้า อันนี้ยายให้ยายยายให้ลูกเอาไปทำบุญนะเจ้า จะเอาไปทำบุญที่ไหนก็ได้ จะเอาไปใส่ขันดอกอินทขิลก็ได้เจ้า เพราะว่ามันมีห้าจีบเจ้า
อื
มันเป็นงานมงคลเจ้า
ม หนูจะเอาไปงานอินทขิลนะคะ
ได้เจ้า ยายเอาให้เจ้า ทำบุญร่วมกันเนาะเจ้า
โอ้สวยอ่ะ ยายคะงานอินทขิลคืองานอะไรอะคะ
อ๋องานอินทขิลคืองานบูชาใส่ขันดอกบูชาอินเสาอินทขิลเจ้าเพราะว่าเมืองเชียงใหม่นี่เปิ้นจะเจิญพระพระเจ้าฝนแสนห่า เอามาแห่ แห่ให้ฝนแสนห่าตก
อื
แห่ให้ตกถูกต้องตามฤดูกาล
ม
ฝนตกลงมาพืชพันธุ์อะไรอย่างจะได้อุดมสมบูรณ์นะเจ้า แล้วก็พ้นเพศพ้นภัย บูชาบรรพบุรุษ
อืม
ที่เปิ้นได้รักษาบ้านเมืองเชียงใหม่มา ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วอะเจ้า
อืม ยายน้องจะไปแล้วนะ
เจ้าเดี๋ยวยายขออธิษฐานก่อนนะลูกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะลูก สาธุ เจ้า
ปะเข้าไปกัน
จ้า
เฮ้ยไอเด็กนี่ แกเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว ยายอุตส่าห์ตั้งใจทำให้นะ
ทำไงอ่ะ ซื้อแถวนี้ไหมเต็มเลย
ไม่ได้ดิยายฝากมานะจะไปซื้อได้ไง
อืม พายไงพายยังไม่มา
เออ โทรหาพายดิ
อืม
พาย
ฮัลโหลแก้ม แกจะเอาอะไรไหมอ่ะ ฉันกำลังจะออกไปแล้ว
เอาใบตองกับดอกไม้มาให้ด้วยได้ปะ
ฮะ อะไรนะ ดอกไม้กับใบตองเหรอ
เออเอามาเหอะ จะเอามาทำสวยดอก
ข้าวพายพร้อมยัง Let's go
แก้มแกทำไงต่ออ่ะ
ฮะ
มันทำไงต่ออ่ะใบข้าว ก็พับครึ่งไง แล้วก็พับ
ถามใบข้าวทำไมฉันก็เรียนมาเหมือนกันอย่า
แอบก็เมื่อกี้ฉันเรียกแกแล้วแกไม่ตอบฉันอ่ะ
แล้วทำไมมันอ้วนอย่างนี้
อ้วนอ้วนปอมปอม ไม่ใช่ฉันหมายถึงกลวยไง นี่ไงพับครึ่ง ฮะ
เสร็จละใส่ดอกเลย
มา
สู้ๆนะ
เสร็จแล้ว เย้สวยมาก ปะปะ เอาคือไม่รอกันเลย ไม่ไม่เลย ไม่รอฉันเลยอ่ะ
ไป ยายน้องปิ๊กมาแล้วนะ
เจ้าลูกขึ้นมาแล้วกะ
ยายน้องมีเรื่องจะบอก คือ
อย่างลูก
มันมีละออนโจรนอกแล้วมันก็คว้าหมดเลยอ่ะ
อ๋อมาเป็นอย่างลูกนะ
แล้วน้องยังไงอ่ะ
เจ้ามาเป็นอย่างเจ้า
แต่ว่ามันบางงาม
มันคว่ำแล้วก็จำนันเจ้าแต่ยัง
มันบางงามเต้าตียายะนะ
มันเป็นอย่างเจ้ายังเหลือเหลือดอกที่หอมๆไว้อยู่เจ้า
อืม
อืมมันเป็นอย่างค่ะ
อันนี้แล้วเนี่ยอันนี้งามกอ
โอ้งามเจ้า ดีแล้วเจ้าลูกทำได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว เจ้า สาธุบุญรักษาเนอะลูก